คือว่า เรียบร้อยค่ะ เตรียมทอดค่ะ หนูดีสิเอาวุ้นเส้นนี่แช่น้ำค่ะ แช่น้ำซะก่อน แช่วุ้นเส้นให้มันอ่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดี ก็มาพ้อกัน Dee Dee สุขภาพดีอีกแล้วค่ะมื้อนี้หนูดีสิพามาเฮ็ด ไข่เจียวหมูสับวุ้นเส้นเนาะค่ะ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ของหนูดีล่ะค่ะ มีไข่2หน่วยค่ะ มีหมูสับ มีวุ้นเส้น อันนี้ก็มะเขือเทศค่ะ ตามด้วย กระเทียม ต้นหอม แล้วก็พริกค่ะ พริกสดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็น เครื่องปรุงของหนูดีค่ะ อันนี้ก็ซอสหอยนางรมค่ะ ตามไปด้วย ซีอิ๊วขาวค่ะ ที่หนูสิใส่เนาะค่ะเนาะ มาค่ะ มาเบิ่งกัน ใส่ส่วนผสมค่ะ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรมค่ะ ตามไปด้วยเครื่องปรุงค่ะ หมูสับวุ้นเส้นค่ะ น้ำมันลงไปแล้วค่ะในกระทะ คือว่า เรียบร้อยค่ะ เตรียมทอดค่ะ หนูดีสิลอง หนูดีสิทอดแบบบ่อมน้ำมันเด้อค่ะ นั่นก็คือเอาอย่าเพิ่งให้หม้อกระทะนี่มันร้อนค่ะ เอาค่ะ อันนี้คือทอดแบบ บ่ให้น้ำมันมันร้อนก่อนค่ะ ก็เอาไข่เจียวนี่ลงเนาะค่ะเนาะ เพื่อว่าบ่ให้มันอมน้ำมันค่ะ ให้มันอมน้ำมันน้อยที่สุดค่ะ หอมเลยค่ะ เริ่มแล้วค่ะ เป็นอันว่าเสร็จค่ะ สุกแล้วค่ะ กลับแล้ว เป็นอันว่าเสร็จค่ะ อาหาร เที่ยงก่อนไปเฮ็ดงานมื้อนี้ค่ะ